โอเค เดี๋ยวผมแนะนำตัวก่อน
ครับผม
ผมชื่อบอย ชื่อคุณอะไรครับ
ชิลค่ะ
ชิว
อินดี้ครับ
อินดี้ โอเค นิสัยอินดี้หรือเปล่าครับ
ใช่
โอเค เคยดูมายากลแบบใกล้ๆมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเลย
ใช่
โอเค เคยเล่นไพ่ไหมครับ
เคยครับ
โอเค ผมฝากถือก่อน
ได้ครับ
คุณชิว เลือกหนึ่งใบครับ จำไว้จำไว้ ดูได้นะครับ ดูได้ครับ โอเค จำได้ใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวคราวนี้วางไว้บนนี้ครับ เดี๋ยวคราวนี้ ดูดีนะครับ เป็นไปได้ไหมครับใบที่เลือกเนี่ยขึ้นมาอยู่ข้างบน เป็นไปไม่ได้หรอกครับ
อ้าว
ใบที่เลือก ไม่ใช่เอโพแดงนะครับ ช่วยไปมือให้ผมก่อน ผมฝากไว้ก่อน โอเค คราวนี้นึกถึงใบที่เลือก เปิดดูครับ แต่ว่าคราวนี้เอาใหม่ เดี๋ยวผมให้ช่วยเลือกหน่อย เลือกหนึ่งใบครับ พี่เลือกหนึ่งใบครับ โอเค ช่วยกันจำนะครับ ช่วยกันจำ แต่ว่าคราวนี้ นี่ครับ ช่วยเซ็นชื่อทุกคนในที่นี้ช่วยเซ็นชื่อไพ่ใบนี้ผมหน่อยได้ไหมครับ ด้านหน้าไพ่ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ด้านหน้า เซ็นให้ครบเลยนะครับ คุณน้าด้วยนะครับ ช่วยเซ็นด้วยนะครับ โอเค
你决定啊
คุณน้าเล็งรถอะไรไปบ้างครับวันนี้
ยังฮะ
ยังเลยใช่ไหมครับ ส่วนพี่นี่เล็งอะไรครับ
พิตตี้ครับ
โอเค รู้กันครับ โอเค เดี๋ยวคราวนี้ เดี๋ยวผมขอก่อน นี่นะครับ ผมโชว์ให้ทุกคนดูก่อน นี่นะครับ ตอนนี้ไพ่ใบนี้จะมีลายเซ็นของทุกคนนะครับ แล้วคราวนี้ช่วยผมหน่อย ช่วยดันไพ่เข้าไปในกองหน่อยครับ ดันเข้าไป โอเค ตอนนี้จะอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งใช่ไหมครับ ผมจะเอาหนังยางเนี่ย นี่มัดไว้ นะครับดูดิ มัดไว้ มัดแน่นมากลองเช็คดูแน่นหรือเปล่าครับ คุณน้าได้ครับ มัดแน่นใช่ไหมครับโอเคดูดี ดูดีนะครับ มันจะหายไป
หาย เยี่ยม
ดูดีนะครับโอ้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับดูดี แต่มันหายไปเนี่ย มันจะไปมัดไพ่อยู่หนึ่งใบ
อ๋ออยู่ที่หนึ่งใบที่เราเซ็นชื่อ
ใช่ครับใช่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใช่หรือเปล่าช่วยเปิดดูหน่อย ใช่ไหมครับช่วยกล้องดูครับช่วยกล้องดู
เยี่ยม
เคยใช้ไหมขัดฟันไหมครับ
ไม่เคยแปรงฟันเลยครับ
ผมเชื่อครับ โอเคเดี๋ยวคราวนี้ผมจะเด็ดนี่นะครับ ผมฝากถือ ไว้ก่อน โอเค ฝากถือไว้ครับ โอเคเดี๋ยวคราวนี้ช่วยเด็ดไหมขัดฟันให้ผมหน่อย เด็ดออกครับโอเคช่วยเด็ดออกหน่อยครับ ดึงเลยครับดึงขาดเลยโอเคช่วยเด็ดให้ผมหน่อยครับ
อันนี้คือให้ลองว่าขัดหรือยังเหรอ
ใช่ครับโอเค
อันนี้ใช้แล้วเหรอหรือว่ายังไม่ใช้
ยังครับช่วยเด็ดหน่อยครับ ถือไว้ก่อนนะครับถือไว้ก่อน
อย่าไปกินครับพี่
โอเคเดี๋ยวพี่ช่วยเด็ดหน่อยครับ โอเคเดี๋ยวผมฝากถือไว้ก่อนเดี๋ยวคราวนี้ผมขอ หน่อยครับขอคืนครับ ขอคืนครับ
เดี๋ยวจะเป็นเส้นเดียวกัน
ขอคืนครับ ขอคืนครับ โอเค ดูดีนะครับ โอเค ใช่ ผมจะเอาไหมเนี่ย แปะไว้แบบนี้ ดูดีนะครับ นี่นะครับ โอเคเริ่มเข้ารูปเข้ารอยแล้วโอเคเดี๋ยวคราวนี้คุณลุงแล้วกันช่วยผมหน่อยจับปลายไหมให้ผมหน่อยจับแน่นๆนะครับจับแน่นๆ
ยอด
ลองเช็คดูได้นะครับเช็คดูได้เช็คดูได้
เอาไว้เช็คขัดฟัน
พี่ครับไม่ได้แปลงเนี่ยไม่ได้แปลงเป็นปีเนี่ยเก็บไว้ใช้เลย เดี๋ยวพี่จะมาเล่นมายากลให้ดู
โอเค
โอเคนะครับปกติพวกเราเคยดูมายากลแบบใกล้ๆมาก่อนไหมครับ
ใกล้ๆไม่เคยอ่ะ
ไม่เคย
ถ้าใกล้ขนาดนี้ไม่เคยเลย
ใกล้
โอเค
ขนาดนี้ไม่เคยค่ะ
ใกล้มาก
เอานี้ พี่เล่นกลง่ายๆแล้วกัน เคยใช้ไหมขัดฟันไหมครับ
เคยค่ะ
ตอนนี้ ทำนี้กัน เดี๋ยวพี่จะเด็ดไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ โอเค นี่นะครับ พี่จะเด็ดไหม ไหมขัดฟันนี้ใช้ยากไหมครับ
ก็ไม่ยากนะคะทำอะไรอ่ะ <chuckles>
แรกๆพี่ใช้นี่บาดปากเลยนะ ดูดิพี่จะปั้นไหมขัดฟันเนี่ยเป็นก้อน ไอ้ที่ต่อที่ขาดกันเมื่อกี้ พี่จะแปะไว้ตรงนี้ นี่นะครับโอเคเดี๋ยวคราวนี้เล็กช่วยพี่หน่อย เล็กช่วยจับปลายข้างนี้พี่หน่อย จับเบาๆนะครับอย่าหายใจแรงเดี๋ยวมันหลุด
ค่ะ
โอเคคราวนี้ค่อยๆดึง
เฮ้ยเฮ้ย ติดกันได้ไงอ่ะ ทำได้ไงอ่ะ
อะไรครับ
ทำได้ไงอ่ะ
นั่นไงก็เชือกมันขาดแล้วอยู่ดีๆมันก็ติดกัน
เออ
งงมาก ติดจริงเหรอ
ลองดูไม่มีรอยต่อ
มันใกล้กันเกินไปอ่ะทำไมทำได้ด้วยอ่ะ
เออ
แต่เอาแบบนี้ดีกว่าเคยเล่นไพ่ไหมครับ
เคยค่ะ
โอเค
ปักเด้งมาค่ะ
แอมมี่ เคยเล่นไพ่ใช่ไหมครับ
อือฮึ
ให้นึกถึงไพ่หนึ่งใบ
อือฮึ
โอเค เล็กทราบไหมครับว่าไพ่หนึ่งสำรับมีกี่ใบ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้แอมมี่ทราบไหม
ไม่เล่นอ่ะ
52
52โอเคเล็ก1ถึง52ชอบเลขอะไร
1 ถึง 52ชอบเลข12
12มีความหมายไหมเลข12
อ๋อมันเกิด
เดือนอะไรครับ
เดือนสิงหา
สิงหาเกิดวันแม่เลย
ใช่
เป็นวันดีมากโอเค ถ้าพี่จะบอกว่า ใบที่แอมมี่ นึกไว้เมื่อกี้ อยู่ตำแหน่งที่12เชื่อพี่ไหม
นึก
ไม่
ทำไมไม่เชื่อล่ะ
เพราะมันไม่น่าจะบังเอิญขนาดนั้นนะ
ทำไมไม่เชื่อล่ะ
โอเคดูดิ
อืม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เจอใบที่เลือกยังครับ12ไว้ตรงนี้ก่อน ให้ดูก่อน ใบเมื่อกี้ ที่นึกเมื่อกี้เบอร์อะไร
เบอร์6อะ
6อะไรครับ
หกหกแบบนี้หกหกโพธิ์ดำ
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
บ้าจริงหกโพธิ์ด
เนี่ย
งงมาก
เห็นไหม คือเล็กอาจจะคิดว่า
ำโอ้
มันเป็นเรื่องบังเอิญที่ เล็กเลือกตำแหน่งใบของแอมมี่
อืม
จริงๆไม่ได้บังเอิญ
พี่เก่งไง
เชื่อพี่หรือยัง เริ่มเชื่อยัง
เริ่มเชื่อละ
อันนี้เป็นไปไม่ได้ใช่เพราะเราสองคนเป็นคนกำหนดขึ้นมาเอง
เออ
อ่าฮะ
เย้ อะไรวะ
หนูเริ่มกลัวละ
ตื่นเต้นอ่ะงงอ่ะทำได้ไงอ่ะ
ตื่นเต้นด้วยกลัวด้วยไม่รู้ทำได้ยังไงด้วยงงไปหัมด
แอมมี่ ม นต่างกับที่เคยดูไหม
ต่างค่ะ
ต่างมาก
ซึ่ง
มันใกล้ไปอ่ะมันจับไม่ได้
ใช่ไหมคือมันไม่มีอะไรแน่นอนพี่ตัวเปล่าๆเลย
ใช่
เออ เดี๋ยว
ไม่เจ็บใช่ไหม
นิ้วหักไปแล้วหรือยังงงมากเฮ้ยคอ
พรุ่งนี้ตื่นมาเนี่ยคอเขียวเลย
โอเค
เขียวเลยพวกเนี้ย